สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่ ตอนนี้เราเริ่ม เพาะสลัดแล้วจ้าทุกท่านจ้านี่คือสลัดเนาะ เพาะแป๊บเดียว นี่ พร้อมที่จะ ขยายใส่ กระถางใหญ่ได้เลยนะคะเนี่ย ขุดแล้วก็ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่เราก็ขยายใส่กระถางใหญ่เลยก็ได้ค่ะ งัดไปเลยค่ะเนี่ย มันก็จะขึ้นมา สวยงามค่ะไม่ต้องแยกแบบ ต้นสองต้นหรอกค่ะนี่ งัดอันนี้ไปแล้วก็ขยายใส่ กระถางประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือฟักทองทุกท่านจ้าดู เพาะ2 วันได้ขนาดนี้เลยนะคะจะรีบออกไปไหนไม่รู้อันนี้ก็คือถั่วลันเตาถั่วลันเตานะจ๊ะ ส่วนนี้ก็คือฟักทองค่ะ มีประมาณ50ต้นนะคะงวดนี้เดี๋ยวเราจะเพาะแบบนี้เอาไว้แล้วก็จะไปเตรียมดินนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกว่ามีอะไรเพาะไว้อีกนะคะ มาขอบหน้าต่างอันนี้โอ้โหสลัดทั้งนั้นค่ะทุกท่านนี่ ชอบกินสลัดกันชอบกินเมี่ยงนะคะเราก็ชอบอันไหนเราก็เพาะตัวนั้นส่วนนี้ก็คือ เป็นกล่องโฟม แล้วก็ครอบถุงเอาไว้แล้วก็จะมีไอน้ำแบบนี้นะคะมันก็จะหยดใส่ ให้สลัดเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู <laughs> นี่2 วันเนาะ นี่เพาะ2 วันดูโอ้โห เพาะ2 วันได้ขนาดนี้เลยค่ะทุกท่านเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหินดิน เอาแบบไหนมาเพาะนะคะถึงได้โตขนาดนี้แล้วก็ คลุมนะคะคลุมผ้ายางแบบนี้ไว้ เก็บไอ้น้ำนะคะ ทางนู้นก็คือกะละมังก็หาง่ายๆค่ะหาอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านทำนะคะ ชีวิตต่างแดนมียังไงก็ใช้อย่างนั้นนะคะ <laughs> ประหยัด ช่วยเหลือตัวเองได้อีกค่ะ เดี๋ยวเวลาเรามา ปลูกฟักทองเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็จะต้องไปเตรียมดินเตรียมพื้นที่เอาไว้นะคะก็ค่อยๆทำทีละนิดไป คงทำไม่เสร็จ ในวันเดียวนะคะเพราะว่าสถานที่ค่อนข้างกว้างนะจ๊ะอันนี้เจ๊มาทำ ด้วยกับเพื่อนเนาะทุกปีก็จะมาถ่ายทำให้ดูแบบนี้ตลอดเนาะแล้วก็ได้ผลจริงทุกคนค่ะ ได้ผลจริงได้ผลผลิตจริงนะคะอันนี้ปีนี้จะปลูกประมาณ50ต้นเนาะนี่นะ ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะเวอร์วังอลังการนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็ค่อยขยายเป็น กระถางใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยแล้วค่ะเลื้อยยาวไปนะคะทุกคน <laughs> คือเลื้อยเร็วมากจ้ะนี่ เดี๋ยวก็จะทำการเตรียมดินนะคะ ซึ่งมันก็จะมีปุ๋ยที่เลือกใช้กันเองนะคะ เป็น ปุ๋ยแบบ ไม่มีสารพิษนะคะ แล้วก็ ผักก็จะออกสวยงามมาก อันนี้ก็คือ เพื่อนเจ้เขาปลูกปีแรกนะคะ เอามาเพาะไว้ คือขึ้นง่ายมากนะคะ ถั่วลันเตาปลูกง่ายมากเนาะ ก็ซึ่งเราอยากกินเนาะ เนื่องด้วยเพื่อนบอกว่ามันแพงเนาะใช่ไหมพี่ มันแพงเนาะ มันแพงก็เลยลองปลูกเองนะคะ นี่ส่วนตัวเจ๊เจ๊ก็ปลูกทุกปีนะคะ ก็ ไม่ได้เพาะแบบนี้เจ๊ก็จะหวานหวานไป แต่เพาะแบบนี้ดูสวยงามนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาไป ปลูกข้างนอก ก็ปลูกมีความสุขก็ปลูกไงคะทุกคน นี่ พี่เขาก็ชอบปลูกนะคะ